เหรอ
อืม
อ๋อกินกุ้ง อะไร
Fry crab.
Crab.
Yeah, fry crab. How much? มา
500.
เล่าเลย
900.
500.
500.
ลองชิมสักหน่อยก็ดีนะ
ผมจะลองชิมดู 500 เลย15 บาทเลย
อืม อืม
ผมจะชิมนะคุณถ่ายคลิปนะ
ผมเอานี่ดีกว่า
คุณจะชิมไหม
How much for this one?
แล้วคุณถ่ายอยู่ใช่ไหม
200.
200. ผมเอานี้นะพี่นะ 200
เออสบายสบาย จะเดินไปข้างหน้าครับ
อืม
มาผมชิมปู
อืมนี่ผมชิมปลาพี่ชิมปู อ๋อ
คุณมาดูพอดีไหม
ได้พี่
เอามา
500.
500
เป๊ะ
เจ๊เลยหัวเกินหัวเกินหัวเกินหน่อยนึง
เป๊ะ ไม่เกิน พอดี
นี่ครับ นี่คือปูที่อยู่ที่ มันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ not hot เปลี่ยนได้ไหม hot hot อยู่ที่เป็นปูที่ นี่ครับ ไม่เป็นไรกินเลย 5,000 ครับ
500
500เท่าไหร่
15 บาท
5 บาท 15 บาท
เย็นไปหน่อยนะ
เย็นคุณบอกเพิ่งทอดไง
<laughs> Mini fried fish at U Bein Bridge.
เย็นครับ
Very good. You should visit. Thanks for watching.
มันน่าจะอร่อยตรงไข่มันแต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ ถ้าเย็นมาอย่างเงี้ย มันไม่ถูกปากเท่าไหร่ ถ้าเกิดทอดใหม่คงโอเคครับ ไอ้ก้ามมันเนี่ยเขาทอดได้เลยเขา ทอดจนกรอบอ่ะ ก็โอเค แต่ว่าเย็นไปหน่อย พอดีผมจับไปแล้วก็จะไม่เอาไงก็เอาไงอยู่ก็เลยซื้อมาลองชิมดูครับ ขออันได้ไหม ฮะ อ๋อคนนี้ผมจำได้เขาก็ตกปลาไง ใช่ไหมที่
เหรอ
ตกปลาเมื่อปีที่แล้ว Last year you fishing อ่ะ You fishing no last year คนละคนก็ได้ แต่เห็นหน้า